สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ พบกับผมพี่ดาคนเดิม เพิ่มเติมคือความน่ารัก กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในสัปดาห์นี้ กับบทเรียนหน่วยที่ 14 มิตรประเทศของไทย เรื่องที่ 1 สาธารณรัฐอินโดนีเซีย น้องๆครับ วันนี้เรามาลองสังเกตแผนที่ของสาธารณรัฐอินโดนีเซียกันนะครับ สาธารณรัฐอินโดนีเซียนั้นเป็นประเทศอยู่ทางใต้ของประเทศไทย และเป็นประเทศที่เป็นเกาะขนาดใหญ่ที่สุดในโลก รูปร่างคล้ายรูปดวงจันทร์ครึ่งซีกหงาย มีสองฤดู คือฤดูร้อนและฤดูฝน สำหรับการแต่งกายของคนอินโดนีเซียนั้น ผู้ชายจะนุ่งโสร่ง สวมเสื้อคอปิด แขนยาว ส่วนผู้หญิงนั้นจะใส่ผ้าบาติกพันรอบตัว สวมเสื้อรัดติดตัว ใบงานสำหรับวันนี้ ให้น้องๆ ลากเส้นต่อจุดอักษร M แล้วเขียนอักษร M ตามรอยปะกันนะครับ เรื่องที่ 2 สาธารณรัฐสิงคโปร์ มาดูที่ตั้งของสาธารณรัฐสิงคโปร์กันเลยครับ สิงคโปร์เป็นประเทศเล็กๆ ประกอบด้วยเกาะหนึ่งเกาะ และเกาะขนาดจิ๋วล้อมรอบอีกหลายหลายเกาะ สัญลักษณ์ของสาธารณรัฐสิงคโปร์คือสิงโตทะเล การแต่งกายของชาวสิงคโปร์นั้น คือการนุ่งโสร่งผ้าถุง ลายของผ้าแบบต่างๆ แสดงให้เห็นถึงการถ่ายทอดวัฒนธรรม และการสืบสานประเพณีต่างๆ ครับผม ใบงานต่อไปให้น้องๆ นับเพิ่มครั้งละสองแล้วเขียนตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ เรื่องที่ 3 รัฐบรูไนดารุสลาม เอาละครับน้องๆ มาต่อกันกับประเทศต่อไปกันดีกว่านะครับ กับแผนที่ของประเทศบรูไนนั่นเองสำหรับประเทศบรูไนนั้น เป็นประเทศที่มีพื้นที่ส่วนหนึ่งเป็นเกาะ แยกออกเป็นสองส่วน ไม่ติดกัน เป็นประเทศเขตร้อนและมีฝนตกเกือบตลอดทั้งปีเลยล่ะครับสำหรับชาวบรูไนจะแต่งกายมิดชิด ผู้หญิงนุ่งกระโปรงยาว เสื้อแขนยาว และมีผ้าโพกศีรษะด้วยนะครับ เวลาคนต่างชาติไปเที่ยวประเทศนี้เนี่ย จึงไม่นิยมนุ่งกระโปรงสั้น หรือว่าใส่เสื้อที่ไม่มีแขนเพื่อความเรียบร้อยครับผมสำหรับการทักทายจะจับมือกันเบาๆ และผู้หญิงจะไม่ยื่นมือให้ผู้ชายจับ ไม่ส่งเสียงหรือว่าหัวเราะเสียงดังนั่นเองครับ งานต่อไปให้น้องๆ ขีดกากบาททับภาพโดมิโนที่หายไปให้สัมผัสกันครับ เรื่องที่ 4 สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ มาต่อกันกับสาธารณรัฐฟิลิปปินส์กันเลยนะครับ ฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นประเทศที่เป็นหมู่เกาะ มีอากาศร้อนชื้น สำหรับพื้นที่ใจกลางเกาะเนี่ยก็จะมีภูเขาสูงอยู่เป็นแกนกลาง ในส่วนของชุดแต่งกายประจำชาติของชาวฟิลิปปินส์นั้น ผู้ชายจะนุ่งกางเกงขายาว และสวมเสื้อที่เรียกว่าบาลองตากาล็อก ซึ่งตัดเย็บด้วยผ้าใยสับปะรด มีบ่า คอตั้ง แขนยาว ที่ปลายแขนเสื้อที่ข้อมือก็จะมีลวดลาย ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็จะนุ่งกระโปรงยาว ใส่เสื้อสีครีม แขนสั้น จับจีบยกตั้งขึ้นเหนือไหล่ คล้ายปีกผีเสื้อ เรียกว่าบาลินตะวัก สำหรับงานต่อไปให้น้องๆ ตัดรูปดอกไม้ประจำชาติ มาติดลงบนแผนผังฟอง ให้ตรงกับชาติของประเทศในอาเซียนครับผม เรื่องที่ 5 สาธารณรัฐประชาชนจีน ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าประเทศจีนนั้น เป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทย สำหรับชุดประจำชาติจีนนั้น ก็คือชุดกี่เพ้า เป็นเครื่องแต่งกายสำหรับหญิงชาวจีน มีลักษณะเหมือนกับเสื้อที่มีชายเสื้อยาว ปกคลุมท่อนขาขนาดพอดีตัว ด้านข้างมีตะเข็บผ่าเพื่อให้ก้าวขาได้สะดวก ประเทศจีนนั้นเป็นประเทศใหญ่ที่มีผู้คนอาศัยอยู่มากมาย รวมทั้งเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับ เพราะงั้นแล้วสำหรับคนไทยแล้วก็คนจีนเนี่ยก็เป็นเหมือนกับพี่น้องกันนั่นแหละครับ งานต่อไปให้น้องๆ เขียนคำศัพท์อักษร M แล้วอ่านออกเสียงคำศัพท์กันนะครับ ช่วง English Today Hello everyone ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ช่วงคำศัพท์น่ารู้กับพี่ดาคนเดิม เพิ่มเติมคือความน่ารักสำหรับวันนี้คำศัพท์น่ารู้ที่พี่ดาจะมาสอนน้องๆ ขอเสนอคำว่า
M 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 um mum แม่ M M um mum แม่ M M app map แผนที่ M M app map แผนที่ M M an man ผู้ชาย M M an man ผู้ชาย
ก็จบกันไปแล้วกับบทเรียนของเราในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับน้องๆ บ๊ายบาย